สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องอ้อมนะคะ ในช่องคุณนายขายฟอร์ดค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะอ้อมจะมาเปิดคลิปในรถค่ะ เพราะว่าจะมาโชว์นะคะ กล้องถอยหลังค่ะที่หลังจากติดไปแล้วนะคะ เวลาเราถอยเนี่ยภาพก็จะมาลิงก์ที่หน้าจอนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ภาพจะชัดหรือเปล่านะคะ แล้วก็การใช้งานจะดีไหมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวอ้อมจะใส่เกียร์ไปที่เกียร์ R นะคะ ใช้เกียร์ R ก็จะขึ้นภาพตรงนี้ให้เลยค่ะ เหมือน Wildtrak เลยนะคะ จะมีภาพให้ที่หน้าจอแล้วก็มีระยะเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอ้อมถอยให้ดูค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าใช้งานนะคะ คมชัดแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมชุดแต่งกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่หน้ารถของคันนี้กันแล้วนะคะ ซึ่งคันนี้ค่ะ อ้อมอยู่กับ XLT เกียร์ออโต้นะคะ และราคาขายนะคะอยู่ที่ 902,000 บาทนั่นเองค่ะ และแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นของคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าช็อกโลกมากๆนะคะ เพราะบอกก่อนเลยว่าคันนี้ค่ะ ลูกค้าได้แคมเปญดอกเบี้ย 0% นะคะ 48 งวดนะคะ แล้วก็ลูกค้าได้ชุดแต่งรอบคันไปด้วยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าในแคมเปญนี้นะคะ ลูกค้าได้รับอะไรบ้างนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ แล้วก็ชุดแต่งของคันนี้นะคะ แน่นอนค่ะจัดเต็มไปเลยนะคะ เปลี่ยนชุดกันชนหน้าให้ลูกค้าเลยนะคะ นั่นก็คือชุดกันชนหน้าแบบ F150 นั่นเองนะคะ อันนี้คือลูกค้า request ว่าอยากจะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมากับตัวหนังสือ Ford นะคะ เป็น FORD อันนี้ก็จะเป็นขอบสีแดงนะคะ พร้อมกับตัวหนังสือสีดำภายในแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เช่นเคยนะคะ แบบสามารถเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะทำสีบอลตัดกับสีดำด้านค่ะ โอเค ในส่วนของสกู๊ปนะคะให้ดูสกู๊ปเลย ลายนี้อ้อมเพิ่งเคยติดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าลูกค้าอยากได้นะคะ อ้อมก็หามาให้จนได้ค่ะ จะเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะ แต่ว่าสังเกตตรงรูปด้านหน้าดีๆนะคะ คันนี้จะเป็นรูปกระทิงนั่นเองนะคะ สวยงามมากค่ะ แล้วก็เป็นสี two-tone นะคะดำด้านตัดกับแดงนะคะ ในส่วนของครอบไฟนะคะ ก็ใส่ให้แบบครบๆนะคะ จะได้หล่อแบบครบจัดเต็มนะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีไฟ Mustang มาให้ค่ะ อันนี้คือไฟ Mustang นะคะ อันนี้เกือบ full option นะคะ เอาจริงๆคือ full option นั่นแหละ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยไม่อยากจะได้ลูกแก้วที่เป็นสีๆนะคะ ก็จะมี 3 ใบพัดนะคะ มีวงแหวนแล้วก็มีไฟ daylight มาให้นะคะ แล้วก็พร้อมกับตัว C ที่กันชนหน้าด้วย สวยครบมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะสำหรับ ด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นแบบมีหมุดมาให้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในซุ้มล้อของชุดแต่งที่มันมากับชุดกันชนหน้านะคะ มันจะไม่มีหมุดมาให้ มันจะมีแค่เบ้าหลอกนะคะ แต่ว่านี้ลูกค้าอยากได้แบบหมุดนะคะ อ้อมก็จัดการหามาให้ลูกค้านะคะ ก็ใส่แบบหมุดแบบนี้ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของครอบแก้มนะคะ ก็ใส่ให้ครบๆนะคะ ก็จะเป็นครอบแก้มสีดำด้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบ้ารองมือเปิดค่ะ เพื่อการใช้งานที่ปลอดภัยนะคะ กันรถเป็นรอย ก็ใส่เบ้าให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะคะ ให้มาทั้ง 4 ประตูเลย แล้วก็ราวหลังคานะคะ อันนี้ก็จะให้เป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้าก็คืออยากได้ดำตัดแดงทั้งคันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านมาให้ค่ะ เดี๋ยวให้ชมสติกเกอร์นะคะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่ถูกออกแบบมานะคะ โดยลูกค้า เพราะว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะได้ตัวหนังสือเป็นชื่อหรือว่านามสกุลของลูกค้านะคะ อันนี้ก็ออกแบบให้ลูกค้าเลือกก่อนที่จะสั่งตัดแล้วก็ปริ้นมาติดที่รถให้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของบันไดข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบันไดข้างแบบทรงห้างนะคะ สวยงามสีดำด้านตัดกับรถนะคะ โอเคค่ะ ด้านหลังก็ซุ้มล้อค่ะ แล้วก็ที่สวยมากๆนะคะ ที่อยากจะให้ดูก็คือโรลบาร์ Hamer นั่นเองนะคะ ซึ่งทรงนี้เนี่ยเป็นทรงที่แบบดูดีมากๆนะคะ ใส่แล้วแบบดูดีมีสไตล์ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ อันนี้ก็จะ เป็นทรงของ Hamer นะคะ เดี๋ยวให้ชมค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีครอบไฟท้ายนะคะ เพิ่มความคมเข้มนะคะ ของไฟด้านหลังให้ด้วย แล้วก็สำหรับ มือเปิดนะคะ อันนี้ก็จะใส่เป็น เบ้าดาบ เบ้าท้ายแบบรูปดาบนะคะ มาให้ลูกค้านะคะ อันนี้สวยมาก แล้วก็กล้องที่อ้อมให้ลูกค้าดูเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ ก็จะถูกติดตั้งที่โลโก้แบบนี้เลยค่ะ นี่ติดตั้งไปที่โลโก้เหมือนกันกับ Wildtrak เป๊ะเลยนะคะ แล้วก็การใช้งานก็เหมือนกันด้วยค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์ค่ะ เซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะสำหรับตัวนี้ โอเคค่ะ ก็ชุดแต่งของตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าจัดเต็มมากๆนะคะสำหรับโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% นะคะ เพราะว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยดอกเบี้ย 0% จะมีแค่ชุดแต่งมาตรฐานให้นะคะ แต่ว่าสำหรับตัวนี้ได้ชุดแต่งออฟโรดไปด้วยนะคะ แต่ว่าอ้อมขอบอกก่อนว่าในส่วนของคันนี้นะคะ จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มในส่วนของไฟ Mustang แล้วก็ roll bar ของ Hamer นะคะ ที่เหลือก็คือไม่ได้ใช้จ่ายเพิ่มใด ๆนะคะ เป็นของแถมที่อ้อมจัดให้ลูกค้าทั้งหมดเลยค่ะ โอเค ก็คลิปนี้นะคะก็ขอฝากด้วยนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะเอาคลิปนะคะ รีวิวรถ Next Gen มาให้ดูนะคะ เรามาดูว่า Next Gen จะให้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ชุดแต่งของ Next Gen นะคะ จะอลังการแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรารอชมคลิปต่อไปเลยค่ะ คลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ